โรงเลี้ยงไก่ของโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ คุณครูกำลังทำความสะอาด ไก่ออกไข่ดีไหมคะคุณครูธานี
ก็ออกดีค่ะ แต่ก็ลดลง นิดนึงค่ะ
ลดลงนิดนึง
เพราะว่าอากาศร้อน
เพราะอากาศร้อน
จาก 48 49 ฟอง 50 ฟองก็จะเหลือแค่ 47 ค่ะ
อ๋อค่ะก็ลดลงนิดนึงนะคะไม่เยอะ
ก็ลดลงมันไม่กินอาหารนะคะ
มีไก่กี่ตัวคะ
ไก่มีทั้งหมด54 ตัวค่ะ
54ตัว
ได้ไข่ประมาณ 47-48 ฟอง
นะคะ อาหารปกตินอกจากให้กินหัวอาหารแล้วมีอะไรพิเศษไหมคะ
ก็ช่วงนี้มีดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะให้ดาวเรืองนะคะ เสริมเข้าไปค่ะ ตอนช่วงเช้า
ค่ะค่ะ เคล็ดลับดีๆนะคะ ที่คุณครู มีนะคะ ก็คือ ทางเรามีดาวเรือง มีดอกดาวเรืองนะคะ จะให้ดูโน่นแปลงดอกดาวเรืองอยู่ทางโน้นนะคะ อันนี้ดาวเรืองนะคะ ปลูกเอาไว้ให้เป็นอาหารไก่
เป็นอาหารเสริมเพิ่มการออกไข่ให้ดีขึ้นนะคะ และยังทำให้ไข่สีเหลืองสวยงามมากนะคะ
คุณครูก็เอามาให้ไก่ กินนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ เขาบอกว่ากินดาวเรืองเนี่ย ไข่จะออกสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ อันนี้เคล็ดลับนี้ ให้กินได้นะคะ แต่อย่ากินเยอะนะคะ เพราะว่าไข่มันจะออกดีจนทำให้ไก่นั้น โทรมได้นะคะ เดี๋ยวเรา ดูผลผลิตนะคะ ไข่สดทุกวันนะคะ ก็ อันนี้ศูนย์ของเรานะคะ ก็จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นการทำความสะอาดคอกไก่นะคะ ปกตินี่ทำความสะอาด ทุกอาทิตย์หรือทุกวันคะนี่
ถ้าเป็น เก็บมูลไก่นะคะ ก็จะ เดือนละ2 ครั้งค่ะ
ประมาณเดือนละ2ครั้งนะคะ เพราะว่าด้วยภาระนะคะ คุณครูต้องสอนด้วยนะคะ ก็ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็มีนักเรียนช่วยดูแลบ้างนะคะ ผลผลิตของเราก็สดทุกวันนะคะ ได้ไข่ปกติก็
ประมาณ 40 กว่าฟองใช่ไหมคะ
ประมาณ 40 ขึ้น
อ๋อ 40 ขึ้นนะคะได้ไข่ประมาณ 40 ขึ้นแต่ตอนนี้ลดลงใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะ 30ค่ะ ก็ประมาณ 45 ถึง ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ 40 45อย่างเงี้ย
อ๋อ 40 45 ฟอง ไก่ 54 ตัว โอ
เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ
้
มันก็เลยไข่มันไม่กินนะคะอาหาร
ก็ถือว่า
ผลผลิตออกดีอยู่นะคะ
เพียงพอนะคะต่ออาหารกลางวันในแต่ละสัปดาห์
เพียงพออยู่
ได้ขายให้กับ
ค่ะ
คุณครูที่สั่งนะคะ
ค่ะ ก็มีบ้างนะคะที่คุณครู สั่งแล้วได้ไปทานสดๆนะคะ เพราะว่า เราใช้เป็นอาหารกลางวันของนักเรียนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ นอกจากขายไข่แล้วนะคะ เราก็มี มูลขี้ไก่ นะคะ มูลสัตว์ อันนี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ได้จาก ขี้ไก่นะคะ เอามาหมักเอาไว้เป็นปุ๋ยนะคะ ก็สามารถนำไป จำหน่ายนะคะ เป็นรายได้เสริมได้นะคะ อันนี้เป็นทางเลือกนะคะสำหรับ ใครที่ต้องการหารายได้พิเศษนะคะ เราก็สามารถเอา ปุ๋ยพวกนี้นะคะ เอาไปหมักเป็น ปุ๋ยหมักอีกได้นะคะ
หรือเรานำปุ๋ยพวกนี้นะคะ ไปใส่พวกผักสวนครัวนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่เราเอามาฝากนะคะ ก็คือการทำให้ไก่ออกไข่ได้ดีนะคะ โดยเรามีดาวเรืองอยู่แล้วนะคะ ก็เอาดาวเรืองเนี่ยให้ไก่กินเป็นอาหารเสริมเพิ่มการออกไข่นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ